สวัสดีครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Soul Knight Prequel สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นคลิปนะครับในการแนะนำการหลอมนะครับ ซึ่งก็มีผู้เล่นหลายท่านเลยนะครับที่ทำการสอบถามกันเข้ามาว่า วิธีการทำพันธะให้ได้ครบทั้ง แปด อันทำอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็เลยถือโอกาสครับในการที่จะมาแนะนำทั้งมือเก่าและมือใหม่ที่ยังไม่ทราบนะครับว่าเทคนิคนะครับในการหาพันธะในอุปกรณ์ต่างๆ ให้ครบ สาม พันธะใน หนึ่ง อุปกรณ์นะครับทำอย่างไร หรือไม่นะครับวิธีประหยัดนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยจะทำอย่างไรให้หาอุปกรณ์ที่ดีๆ มาสวมใส่ได้ หรือแม้กระทั่งนะครับการสวมใส่ชิปเลเวลเจ็ดในส่วนของอุปกรณ์นั้น เราจะใส่ชิปในส่วนของอาวุธอย่างไรให้ได้ครบทั้ง สาม พันธะ เราก็จะมาดูกันในคลิปนี้เลยนะครับ และดังในตัวอย่างนี้นะครับก็เป็นตัวละครของผมเองนะครับ ที่ทำการทำพันธะได้ครบทั้ง แปด พันธะแล้วนะครับ แล้วก็พันธะนั้นเต็มทั้ง สาม ขั้นทั้งหมดเลย แต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับ เผื่อว่ามีผู้เล่นใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาเล่นจะได้ทราบไปด้วยกันเลยนะครับ สำหรับในส่วนอุปกรณ์ของสวมใส่ในตัวละครนั้นนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด หก ชิ้นด้วยกัน เราก็จะไล่ตั้งแต่สร้อยแหวนเท้าหมวกเสื้อไปจนถึงอาวุธนะครับและเมื่อเราเลเวล หกสิบ นะครับ เราก็จะมาทำการฟาร์มหาอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งเราควรที่จะฟาร์มหาอุปกรณ์นะครับ ตั้งแต่ระดับความยากยากสุดยอดขึ้นไปจนถึงฮารุโหดนะครับ ความยากต่ำกว่านั้นนะครับ ไม่แนะนำเพราะว่าพันธะอาจจะได้ไม่ครบนะครับ อาจจะมีแค่ หนึ่ง พันธะ แล้วออปชั่นก็น้อยกว่า หก ด้วยนะครับ ดังนั้นแนะนำในการฟาร์มเลเวล หกสิบ แล้วนะครับ ไปฟาร์มที่ความยากยากสุดยอดขึ้นไปจนถึงระดับฮารุโหดเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ไอเทมนะครับที่มี สอง พันธะเริ่มต้นมาให้เรา และเมื่อเรามีอุปกรณ์ที่มี สอง พันธะเริ่มต้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปทำการหลอมอุปกรณ์นะครับ ในการหลอมอุปกรณ์นั้นนะครับ ก็เพื่อที่เราจะทำการหาพันธะที่สามนั่นเองนะครับ ในการหลอมนั้นจะสามารถสุ่มพันธะที่สามขึ้นมาได้ เราก็จะได้นะครับ หนึ่ง อุปกรณ์มี สาม พันธะ เมื่อเราทำสร้อยนะครับ แหวน เท้า หมวก เสื้อนะครับ ห้า ชิ้นนี้ ให้ได้ครบทั้ง สาม พันธะแล้วนะครับ ก็ สามคูณห้า ก็จะเป็น สิบห้า พันธะ และการที่เราจะให้ หนึ่ง พันธะนั้นได้ สาม ขั้นนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องได้พันธะซ้ำกัน สาม อัน ก็เท่ากับว่า หนึ่ง อันเท่ากับ หนึ่ง ขั้น มี สาม อันก็เท่ากับ สาม ขั้นนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำนะครับในส่วนสร้อยแหวนเท้าหมวกเสื้อนะครับ ให้ครบ ห้า พันธะนะครับ พันธะละ สาม ขั้น มันก็จะใช้ไป สิบห้า พันธะใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับอีก สาม พันธะที่เหลือนั้นนะครับ ก็จะมาอยู่ในส่วนของอาวุธ ในส่วนของอาวุธนั้นนะครับ เราก็ทำการหลอมให้ได้ครบทั้งสามพันธะ ในสามพันธะนี้นะครับ ก็จะได้อย่างละหนึ่งขั้นหนึ่งขั้น เพราะว่ามันมีแค่อันเดียวนะครับ ดังนั้นนะครับวิธีการทำต่อไปที่จะให้ในส่วนของอาวุธนะครับ เมื่อมันมีแค่หนึ่งขั้นเท่านั้น แต่เราจะทำอย่างไรให้สามพันธะนี้จากหนึ่งขั้นให้มันเป็นสามขั้นทั้งหมดนะครับ วิธีการทำก็คือต้องใส่ชิปเลเวลเจ็ดและการใส่ชิปเลเวลเจ็ดเข้าไปในส่วนอุปกรณ์นั้นนะครับ เราจะต้องดูด้วยว่า สามพันธะที่เรามีในอุปกรณ์นั้นมีอะไรกันบ้าง ชิปที่เราจะใส่นะครับ ต้องตรงกับพันธะที่เรามีทั้งสามอย่างนี้อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็เลือกเอามาหนึ่งอันนะครับ ที่จะใส่ชิปเลเวลเจ็ด ถ้ายังงงอยู่นะครับ ก็มาดูตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะทำการถอดชุดทั้งหมดออกไปให้เหลือแต่อาวุธเท่านั้นนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ ตอนนี้ เหลือแต่อาวุธเท่านั้น จะเห็นว่าในส่วนของอาวุธนั้นนะครับ มีอยู่สามพันธะ แล้วทำไมสามพันธะนี้ถึงเต็มทั้งสามขั้นทั้งหมดเลยนะครับ เคล็ดลับมันอยู่ที่ชิปเลเวลเจ็ด เราก็ไปดูในส่วนของการใส่ชิปนะครับ ในการใส่ชิปของผมใส่เป็นหลายนัดนะครับเลเวลเจ็ด เมื่อเราใส่หลายนัดเลเวลเจ็ด เราก็ต้องไปดูนะครับว่าพันธะที่เรามีในส่วนของอาวุธนั้นเรามีหลายนัดหรือเปล่า ถ้ามีครับมันก็จะไปบวกให้อีกสองนะครับ ก็เท่ากับว่าเดิมเรามีแค่หนึ่งไปบวกอีกสองก็จะเป็นสามทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุตินะครับในกรณีที่เราใส่ชิปไม่ตรงกับที่เรามีในพันธะของอาวุธนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือว่ามันจะไม่บวกพันธะอะไรทั้งสิ้นนะครับที่อยู่ในอาวุธของเราเลย ในอาวุธของเราก็จะมีแค่หนึ่งขั้นทั้งหมดนะครับ และถ้าสมมุติอีกหนึ่งกรณีถ้าเราใส่ชิปนะครับแต่ไม่ใช่เลเวลเจ็ดเอาเป็นเลเวลหกนะครับแล้วตรงกับพันธะที่เรามีด้วยจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะเห็นว่าถ้ามันเป็นเลเวลหกนะครับมันจะไปบวกให้ตัวมันเองสองนะครับ มันก็จะได้สามขั้นแต่สำหรับพันธะที่อยู่ใกล้เคียงนั้นนะครับมันจะได้บวกแค่หนึ่งจากเดิมมีหนึ่งนะครับบวกอีกหนึ่งก็ได้แค่สองก็จะไม่ครบสามขั้นนั่นเองนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเราใส่ชิปเลเวลห้านะครับแล้วก็ตรงกับพันธะที่เรามีด้วยผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนกันเลยนะครับก็คือว่าบวกให้ตัวมันเองสองนะครับแล้วบวกให้พันธะใกล้เคียงแค่หนึ่งก็จะไม่ครบสามดังนั้นการที่เราจะให้ทุกพันธะนะครับได้สามทั้งหมด จะต้องเป็นชิปเลเวลเจ็ดเท่านั้นนะครับเพราะว่าเลเวลเจ็ดนะครับมันจะบวกให้ตัวมันเองสองแล้วบวกให้พันธะใกล้เคียงอีกสองนะครับก็จะได้ครบสามขั้นทั้งหมดนี่คือเคล็ดลับของมันนะครับคือการใส่ชิปเลเวลเจ็ดในส่วนของอาวุธ สำหรับในส่วนต่อมานะครับเราจะมาดูวิธีการหลอมกันแล้วนะครับ วิธีการหลอมนะครับเดิมทีนะครับเราจะมีไอเทมที่มีอยู่แค่สองพันธะแต่เราอยากจะให้ไอเทมนั้นนะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นสามพันธะนั้นจะทำอย่างไรนะครับดังตัวอย่างรองเท้าสีม่วงนี้นะครับเราจำเป็นที่จะต้องหามาให้ได้เยอะๆเข้าไว้นะครับ เพื่อป้องกันการที่เราหลอมไม่ได้จะได้เปลี่ยนคู่ใหม่นะครับ เราก็จะมาทำการหลอมนะครับ การหลอมนั้นคือการสุ่ม option ทางด้านซ้ายนะครับ ไปปรากฏทางด้านขวา โดยที่เป็นการสุ่มล้วนๆเลยนะครับสำหรับวัตถุดิบนะครับที่ใช้ในการหลอมนั้นก็ดูจากด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีให้เยอะเข้าไว้นะครับ เพราะว่าการหลอมนั้นใช้เยอะมาก และหินอันนี้นะครับศิลายูโดไรนะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสให้เรา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะได้ระดับตำนานหรือว่าระดับขั้นเทพนะครับ ก็จะเป็นมงกุฎสีทองหรือว่ามงกุฎสีแดงนั่นเอง แต่ว่าโอกาสก็น้อยมากนะครับ จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ ถ้าเราไม่ใช้ก็ไม่ต้องติ๊กถูกครับ หรือว่าถ้าใช้ก็ติ๊กถูกไว้ และตัวเลขในด้านบนนี้นะครับ คือจำนวนในการหลอมของเรานะครับ จะตั้งต้นที่ สามสิบ นะครับ ก็หลอมให้ได้ภายใน สามสิบ ครั้ง ถ้าหากว่าเราใช้จำนวนครั้งหมดนะครับ จำเป็นที่จะต้องใช้บัตรเพิ่ม ก็เอาเป็นว่าเราไปเริ่มหลอมกันเลยดีกว่านะครับ ในการหลอมนั้นนะครับ เมื่อเราได้อะไรมาเราก็ดูด้วยนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราได้นั้นมันน้อยหรือมันมากนะครับ เทียบจากด้านซ้าย ด้านซ้ายจะบอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันเต็มนะครับ มีเท่าไหร่ เราก็กะเอาดูนะครับว่าของเราที่ได้มานี่มันน้อยเกินไปหรือว่ามันค่อนข้างจะสูงแล้วนะครับ แต่อันนี้ของผมดูเหมือนจะน้อยไปนะครับ เราจะต้องทำการดัดแปลงใหม่ ก็กดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้สีทองนะครับ เมื่อหากนะครับเราได้สีทองมาแล้วก็ดูด้วยนะครับว่าเราต้องการหรือไม่ ถ้าอย่างตรงนี้นะครับเป็นพลังชีวิต คือผมไม่ต้องการผมก็จะทำการกดหลอมใหม่เลยนะครับ และเขาก็จะถามยืนยันเราอีกครั้งหนึ่งว่าเราต้องการกดจริงหรือไม่นะครับ เราก็ทำการกดยืนยัน ก็กดหลอมไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ออปชันที่เราต้องการ และถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ตัวอย่างนี้คือความสามารถในการหลอมเราหมดแล้วนะครับ เหลือศูนย์ เราก็ชั่งใจอยู่ว่าเราจะไปต่อหรือเราพอแค่นี้นะครับ สำหรับผมนะครับ จะไม่ทำการเพิ่มวัสดุบัตรหลอมอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะว่าในการหลอม สามสิบ ครั้งนั้นเราไม่ได้มงกุฎแดง ก็จะถือว่าไอเทมชิ้นนี้เราจะทิ้งไปเลยนะครับ หรือว่าเราจะทำการย่อยทิ้งนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ สายฟรีสายประหยัดนะครับ ไม่ควรที่จะใช้บัตรหลอมอีกแล้วนะครับ ควรจะไปหารองเท้าใหม่มาทำการหลอมได้เลยนะครับ สำหรับรองเท้าอันใหม่ก็ดูเหมือนจะสวยนะครับ แต่ว่าก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า มันไม่ออกมงกุฎแดงนะครับ อันนี้เราก็จะทิ้งไปเหมือนกัน ต่อไปนะครับสำหรับคู่ที่สามนะครับ ก็ดูเหมือนจะดีนะครับ เริ่มต้นมาดีแต่ว่า มงกุฎแดงก็ไม่ออกเช่นเคย อันนี้ก็จะทิ้งเช่นกันนะครับ สำหรับในการหลอมนั้นเราต้องดูวัสดุของเราด้วยนะครับ ว่าเพียงพอหรือไม่นะครับ ไม่ใช่ว่าหลอมเพลินจนวัสดุหมดนะครับ จากตัวอย่างที่ทำมาให้ดูนะครับ จะเห็นว่ามันไม่ง่ายเลยนะครับ ที่เราจะเพิ่มอีกหนึ่งพันธะมาในส่วนของอุปกรณ์ เราก็จะสุ่มแบบนี้ครับไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับ ถ้าไอเทมชิ้นไหนนะครับ ที่เราทำการหลอมครบ สามสิบ ครั้งแล้วไม่ได้มงกุฎสีแดงนะครับ หรือการเพิ่มอีกหนึ่งพันธะมา ทำการทิ้งไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียดาย เพราะเราสามารถไปฟาร์มหาได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้ของดีๆมาใส่นะครับ มันเป็นการช่วยประหยัดบัตรหลอมของเราด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดบัตรหลอมไปเรื่อยๆนะครับ บัตรหลอมนั้นก็ค่อนข้างจะหายากอยู่เหมือนกัน หรือไม่ถ้าเป็นสายเติมนะครับ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะว่าสามารถเติมซื้อบัตรหลอมได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสายฟรีนะครับ คือใช้วิธีของผมคือหาอุปกรณ์มาให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วหลอมทีเดียว ถ้าหลอมไม่ได้คือทิ้ง หลอมไม่ได้คือทิ้งนะครับ ในการย่อยอุปกรณ์ทิ้งเราก็ได้วัสดุคืนมาด้วยนะครับ หรือถ้าในตัวอย่างนี้นะครับ เราได้มงกุฎสีแดงมาแล้วนะครับ แต่ว่าออปชั่นยังไม่ครบนะครับ แต่ความสามารถในการหลอมดันหมดไปเหลือศูนย์นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาชั่งใจนะครับว่าจะใช้บัตรหรือไม่ โอกาสที่จะใช้บัตรแล้วได้ออปชั่นที่ดีก็มีเยอะกว่านะครับ อันนี้ตามความคิดผมก็สมควรที่จะใช้บัตรอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาจจะโชคดีได้ออปชั่นมาเสริมให้ครบนะครับ เราก็ต้องดูความสามารถของเราด้วยนะครับ ว่าบัตรเรามีเท่าไหร่จะสามารถใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้มันก็แล้วแต่ดวงเหมือนกันครับ บางทีก็ใช้แล้วก็ยังไม่ได้ออปชั่นที่ดีเหมือนกันนะครับ และถ้าสมมุตินะครับว่าเราได้ออปชั่นมาครบทั้งหมด เจ็ด อันแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นว่าบวก เจ็ด และในส่วนของการรีพันธะที่ได้มาเป็นมงกุฎสีแดงอันนี้นะครับ จะต้องทำการกดที่ลูกศรอันนี้เพื่อทำการรีนะครับ ก็จะใช้หินเก่าโทรมในการรี แล้วก็ใช้ความสามารถในการหลอมด้วยนะครับ ใช้ทั้งสองอย่าง และสำหรับขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำหลังจากเราทำการหลอมออปชั่นเสร็จแล้วนะครับ นั่นก็คือการจัดระเบียบพันธะใหม่ ก็เป็นการรีพันธะใหม่นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้พันธะอะไรก็มาหาหรือมาทำการรีได้ตรงนี้นะครับ และในส่วนต่อไปคือการหลอมใหม่ การหลอมใหม่นั้นหมายถึงนะครับ การเพิ่มค่าสถานะของเราให้เพิ่มขึ้นนะครับ โดยการที่เราสามารถเลือกได้เพียงแค่หนึ่งรายการเท่านั้น เมื่อเลือกแล้วนะครับ จะไม่สามารถยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นต้องคิดดีๆนะครับ ว่าเราต้องการเลือกอันไหน พอเลือกแล้วนะครับ ก็ทำการกดหลอมใหม่ด้านล่าง โดยจะใช้หินนะครับภูเขาไฟหนึ่งก้อนต่อการกดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะทำการสุ่มนะครับ เมื่อเราเห็นว่ามันค่อนข้างจะสูงแล้วก็จะพอก็ได้นะครับ แต่ว่าบางทีนะครับเราก็มีโอกาสที่จะได้แบบเต็มเหมือนกันนะครับ ถ้าเต็มก็จะเป็นดาวสีทอง และในส่วนต่อไปคือการเพิ่มระดับนะครับ การเพิ่มระดับคือจะเริ่มจากระดับศูนย์นะครับ ไปหาระดับ M ก็จะใช้วัตถุดิบทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นหินไลไดระดับล่าง สอง อันนะครับ แล้วเงินจำนวนนะครับ สิบ เค แล้วก็เลื่อนครับจากระดับ M ไประดับ G จากระดับ G ไประดับ S นะครับ แล้วจากระดับ S ไประดับ U อีกทีหนึ่ง U นี่คือสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะใช้หินค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน และในส่วนถัดมาตรงนี้จะเป็นการหลอม การหลอมตรงนี้จะเป็นการรีเซ็ตการหลอมนะครับ โดยที่จะต้องใช้บัตรรีเซ็ตหลอม ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องทำนะครับ เพราะว่า มันจะทำการรีเซ็ตใหม่ทั้งหมดนะครับ ของเราจะกลับไปเหมือนเดิมตั้งแต่ตอนเริ่มต้นเลยนะครับ และในส่วนต่อมาคือการอาวาไรนะครับ การอาวาไรนี่แค่จะพูดถึง หรือจะพูดง่ายๆ ก็จะเรียกว่าการออฟผีนั่นเองนะครับ สำหรับในส่วนนี้นะครับจะเป็นการเพิ่ม option เข้าไปในส่วนของอุปกรณ์ของเรา โดยวิธีการทำนั้นนะครับ เราจะต้องมีอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่มี option สวยๆหน่อยนะครับนำอุปกรณ์นั้นมาใส่เพื่อที่จะทำการสุ่ม option นะครับไปหาอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะเกิดจาก option ของอุปกรณ์ที่เราเอามาใส่ โดยนะครับ option ที่เราจะได้มันก็จะสุ่มอีกเช่นเคยนะครับ ก็ควรที่จะหา option สวยๆมาครับ ไม่ว่ามันจะสุ่มอะไรก็สวยทั้งนั้นแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็เอาเป็นที่มีดาวสีทองเยอะๆก็ดีเหมือนกันนะครับ จากตัวอย่างนะครับ อุปกรณ์เป็นแหวนก็ต้องใช้แหวนนะครับในการที่จะมาสุ่ม มันก็จะใช้นะครับหินเฮลซารีนนะครับห้าสิบก้อนด้วยกันครับกับเงิน สิบ เค แล้วโอกาสอัตราความสำเร็จนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือติดแน่นอนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ออฟอะไรนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับเมื่อสำเร็จแล้วจะได้เป็น Defense นะครับ สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับกับการทำออฟผีนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคลิปแนะนำการหลอมอุปกรณ์นะครับทำอย่างไรให้ได้พันธะครบทั้ง แปด อัน แบบเต็มทั้ง สาม ขั้นนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดของเราก็จะมี หก ชิ้นนะครับ ก็พยายามนะครับหาพันธะให้ได้ครบทั้ง สาม อันทั้ง หก ชิ้น ก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเราจะไม่สามารถทำพันธะให้ได้ครบทั้ง แปด อันได้ ถ้าท่านนะครับได้ดูคลิปวิดีโอของเราแบบเต็มๆนะครับ รับรองว่า แปด พันธะของท่านนะครับหาได้ไม่ยากแน่นอน ก็หวังว่าในคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อย ก็เป็นการนำข้อมูลมาแชร์กันมาแบ่งปันกัน ให้ได้รับทราบนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าที่เพิ่งเล่นในเกมนี้นะครับก็จะได้ทราบไปพร้อมๆกัน ก็ไว้มาพบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้า ถ้าหากท่านมีข้อสงสัยหรือมีข้อสอบถามอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ